สวัสดีครับ มาเจาะลึกข้อมูลล่าสุดที่เราได้มาวันนี้กันครับ เป็นเรื่องความคืบหน้าคดีที่คุณหมอบี เสกสรรทรัพย์สืบสกุลกำลังถูกจับตาเรื่องข้อกล่าวหาฉ้อโกงนะครับ เกี่ยวกับการรับบริจาคเงินสนับสนุนโครงการของวัดพระบาทน้ำพุ ซึ่งหลายคนสนใจมากๆ แหล่งข้อมูลหลักของเราวันนี้ก็คือรายงานความคืบหน้าล่าสุดจากทางตำรวจกองปราบปรามเลยครับ เราจะมาดูกันว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง เอาละครับ มาแกะเรื่องนี้กันดีกว่า ประเด็นหลักเลยคือตำรวจกำลังดูว่าพฤติการของคุณเสกสรรเนี่ยมันเข้าข่ายความผิดฐานฉ้อโกงหรือเปล่า คือการหลอกลวงเพื่อให้ได้เงินบริจาคไปจากการเปิดรับบริจาคตอนนั้นนะครับ เรามาดูกันว่าตำรวจมีความคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว จากข้อมูลที่ทางผตอ.เอนก เตาสุภาพรองผู้บังคับการปราบปรามให้ข้อมูลมา
ค่ะ จากข้อมูลที่เปิดเผยมานะคะ ตอนนี้ทางตำรวจกองปราบเนี่ยกำลังเร่งดำเนินการอย่างเต็มที่เลยค่ะ มีการเรียกสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องไปแล้วหลายปากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่อาจจะเกี่ยวข้องกับการรับบริจาคโดยตรง หรือว่าคนรอบข้างที่แบบอาจจะให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ได้ รวมถึงอาจจะมีการตรวจสอบเส้นทางการเงิน หรือว่าเอกสารต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการรับแล้วก็การใช้จ่ายเงินบริจาคด้วยค่ะ เพื่อให้เห็นภาพรวมทั้งหมดเลย
ฟังดูเป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลาแล้วก็ละเอียดมากๆเลยนะครับ ที่บอกว่าการรวบรวมพยานหลักฐานคืบหน้าไปมากแล้วเนี่ย พอจะขยายความได้ไหมครับว่าในทางปฏิบัติมันหมายถึงประมาณไหน
อืมคำว่าคืบหน้าไปมากในบริบทนี้นะคะ น่าจะหมายถึงว่าทางพนักงานสอบสวนเนี่ยได้ดำเนินการตามขั้นตอนต่างๆ ไปพอสมควรแล้ว เช่นการสอบปากคำพยานบุคคลสำคัญๆหรือว่าอาจจะได้เอกสารหลักฐานเบื้องต้นที่จำเป็นมาแล้วอะนะคะ แต่แน่นอนว่าพวกรายละเอียดเชิงลึก อย่างเช่นคำให้การหรือข้อมูลเฉพาะจากเอกสารเนี่ย อันนี้ยังเป็นความลับในสำนวนอยู่ค่ะ เพื่อไม่ให้กระทบรูปคดี หรือทำให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเกิดไหวตัวทันอะไรแบบนั้นนะคะ
ครับผมเข้าใจได้ครับ แล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งคือเรื่องกระแสข่าวลือเกี่ยวกับการหลบหนี อันนี้ทางตำรวจว่ายังไงบ้างครับ
อ๋อ เรื่องข่าวลือหลบหนี ตามรายงานข่าวทางตำรวจเองก็ยังไม่พบข้อมูลยืนยันนะคะ แม้ว่าจะมีข่าวออกมาเรื่อยๆ แต่ว่าจากการประเมินเบื้องต้นของทางตำรวจเนี่ย เขาเชื่อว่ายังไม่มีใครหลบหนีไปไหนค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็น่าสนใจนะคะ มันนำไปสู่ประเด็นทางกฎหมายอีกเรื่องหนึ่ง
ประเด็นไหนครับ
สิ่งที่น่าสนใจตรงนี้คือ สถานะทางกฎหมายของคุณเสกสรรณตอนนี้เลยค่ะ คือเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยเขายังไม่ได้ถูกแจ้งข้อกล่าวหาอย่างเป็นทางการ แล้วก็ยังไม่มีหมายจับจากศาลออกมาทำให้ในทางกฎหมายแล้วตำรวจยังไม่มีอำนาจที่จะไปสั่งห้ามการเดินทางออกนอกราชอาณาจักร หรือว่าจะไปดำเนินการอายัดตัวได้ทันทีอะไรแบบนี้ค่ะ
ยังทำไม่ได้
หมายความว่าต้องรอให้มีหลักฐานชัดเจนเพียงพอ จนศาลอนุมัติหมายจับออกมาก่อน ถึงจะทำได้ว่างั้นเถอะครับ
ถูกต้องเลยครับ ต้องเป็นไปตามขั้นตอนนี้
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าถึงแม้จะมีข่าวมีข้อสงสัยอะไรต่างๆ นานาจากสังคมเยอะแยะไปหมด แต่กระบวนการทางกฎหมายก็ต้องเดินไปตามขั้นตอนเป๊ะๆเลย ต้องมีหลักฐานที่ชัดเจนหนักแน่นพอก่อน ถึงจะดำเนินการอะไรที่ไปกระทบสิทธิ์ของเขาได้ แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงครับในภาพรวมของคดีนี้ พยานเอกสารหรืออาจจะรวมถึงพยานวัตถุอื่น ๆ ด้วย เพื่อจะนำไปสู่การพิจารณาว่าจะสามารถขอศาลออกหมายจับในข้อหาฉ้อโกงได้หรือไม่นะคะ ถ้าหากพยานหลักฐานมันบ่งชี้ได้ชัดเจนว่ามีการกระทำความผิดจริง ๆ กระบวนการยุติธรรมก็ต้องดำเนินต่อไปตามขั้นตอนค่ะ แต่ถ้าหากว่าหลักฐานมันไม่เพียงพอก็ต้องว่ากันไปตามนั้นเหมือนกัน
ดังนั้นขั้นตอนสำคัญที่สุดในตอนนี้คือการพิสูจน์ข้อเท็จจริงด้วยพยานหลักฐาน ให้มันสิ้นสงสัยตามกระบวนการทางกฎหมายให้ได้ก่อน
การทำงานของเจ้าหน้าที่เหมือนกันนะคะ คือต้องสร้างความสมดุลระหว่างการเร่งรัดคดีที่แบบสังคมให้ความสนใจมากๆ กับการที่ต้องทำงานอย่างรอบคอบ รัดกุมที่สุด เพื่อให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย โดยต้องยึดหลักการพื้นฐานสำคัญที่ว่าบุคคลทุกคนยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์จนกว่ามีคำพิพากษาถึงที่สุดนะคะ มันก็ชวนให้เราคิดต่อเหมือนกันนะคะว่า ในคดีที่มันซับซ้อน แล้วก็ส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของสาธารณชนมากๆแบบนี้เนี่ย เราจะบริหารจัดการกระบวนการสืบสวนสอบสวนยังไง ให้มันมีทั้งประสิทธิภาพ ความโปร่งใส แล้วก็สามารถสร้างความยุติธรรมได้อย่างแท้จริง ทั้งต่อตัวผู้เสียหายเอง ผู้ที่ถูกกล่าวหา แล้วก็สังคมโดยรวมด้วยค่ะ